คลิปนี้ก็มาดูเรื่องราวของชาวลัคนาราศีกุมกันบ้างนะครับทุกคน ชาวกุมในช่วงเดือนกรกฎาคมนะครับ จะมีภาพรวมเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเป็น ภาพรวมๆก่อนนะในปีนี้ ชาวกุมเนี่ยดาวประจำตัวของเขาคือดาวราหูนะ ดาวราหูตอนนี้อยู่ในภพการเงิน ซึ่งอยู่ยาวเลยนะ อยู่ตลอดปีนะ แล้วก็ดาวเสาร์เนี่ยดาวเสาร์ก็อยู่ตลอดปี ดาวเสาร์มาทับลัคนานะ นั่นหมายความว่าในปีนี้ชาวกุมอาจจะต้องเหนื่อยหน่อยนะ เหนื่อยกับการหาเงินแล้วก็ เหนื่อยกับการแบกรับภาระต่างๆนะครับ เพียงแต่ว่า ดาวเสาร์ตำแหน่งนี้เป็นองค์เกณฑ์แล้วก็เป็นอุดมเกณฑ์ด้วย นั่นหมายความว่า สิ่งต่างๆที่ชาวกุมทำเอาไว้ที่ผ่านมาจะเริ่มแสดงผลเริ่มเห็นผลให้กับชาวกุมนะครับ มีโอกาสตั้งเนื้อตั้งตัวได้เลยนะในช่วงนี้นะ เพียงแต่ว่า ต้องเหนื่อยนิดนึงนะแบกรับอะไรหลายๆอย่างนะครับแล้วก็ ราหูตำแหน่งนี้ก็เป็นราหูลงทรัพย์คือหามาได้ก็ต้องจ่ายไป นะจะบอกว่าดีก็ดีในมุมที่ว่าหาเงินคล่อง นะแต่อีกมุมนึงก็มีเรื่องที่ต้องจ่ายยุบยิบตลอดเวลานะครับดาวพฤหัสของชาวกุมเนี่ยดาวการเงินก็มาอยู่ในพฤษภตรงนี้ก็เป็นอุดมเกณฑ์นะการเงินค่อนข้างโดดเด่นนะในช่วงปีนี้ของชาวกุมนะ ก็อย่างที่บอกหา การเงินคล่องแต่หามาได้ก็มีเรื่องต้องจ่ายไปนะครับเนี่ยเดี๋ยวพอดาวศุกร์นะ ดาวศุกร์ตอนเนี้ย ไปอยู่ในภพปุตตะก็มีเกณฑ์ปรับปรุงบ้านปรับปรุงรถซ่อมบ้านซ่อมรถนะเดี๋ยวก็ต้องใช้จ่ายไปกับเรื่องแบบนี้ละหรือไม่ก็คนในบ้าน หรือผู้ใหญ่เจ็บป่วยนะครับชาวกุมก็ต้องเสียตังค์ไปกับเรื่องตรงนี้เพราะฉะนั้นวางแผนการเงินที่ดีๆนะอะไรที่ อะไรที่แบบไม่จำเป็นก็อาจจะต้องระงับไว้ก่อนเพื่อ เก็บเงินเอาไว้ในเวลาที่ฉุกเฉินนะครับเพราะว่า ราหูลงทรัพย์เนี่ยคือมันมีเรื่องคือไม่อยากจ่ายก็ต้องจ่ายนะสำหรับชาวกุมนะครับ อ่ะทีนี้เรื่องการเงินไปแล้วนะก็ต้องวางแผนให้ดีๆนะชาวกุมนะครับ ทีนี้มาถึงเรื่องของการงานกันบ้างดาวการงานของชาวกุมนะดาวอังคารมาอยู่ในเรือนเกษตรก็ได้ตำแหน่งเกษตรเหมือนกันนะครับการงานมีความมั่นคงนะ ยังมั่นคงอยู่นะเดี๋ยวพอกลางกลางกลางเดือนกรกฎานะดาวเขาย้ายมาตรงเนี้ยก็ยิ่งจะดีใหญ่เลยนะครับการงานก็เริ่มเห็นเงินอะไรมากขึ้นเพราะว่าอยู่ร่วมกับดาวพฤหัส นะดาวพฤหัสเขารออยู่แล้วนะ แต่เพียงแต่ว่าร่วมกับดาวมฤตยูด้วยอ่ะก็ระวังอะไรที่มันปุบปับฉับพลันไม่ทันคาดคิดเพราะฉะนั้นเรื่องของการงาน นะ เรื่องของการงานถ้าเกิดมีการพูดคุยกันตกลงอะไรกัน ต้องดูให้ดีๆนะดูสัญญาดูอะไรให้ดีๆแล้วก็เรื่องการขับขี่ด้วย นะครับเรื่องการขับขี่ ระมัดระวังนะครับขับรถขับอะไรก็อย่าใจร้อนเพราะว่าช่วงนี้ก็ แบบเหมือนกับ อารมณ์ค่อนข้างค่อนข้างร้อนน่ะทำอะไรก็อาจจะรีบร้อนเกินไปต้องระมัดระวังเรื่องเกี่ยวกับอารมณ์ด้วยนะครับชาวกุมนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของการงานนะทีนี้ ความรักบ้างความรักของชาวกุมนะในช่วงนี้ความรักยังถือว่าดีนะดาวอาทิตย์อยู่ในราศีเมถุนนะครับ แล้วก็อยู่ร่วมกับดาวศุกร์อ่าตอนนี้ความรักค่อนข้างดีเลยนะคนโสดก็มีโอกาสได้เจอคนถูกใจนะ อาจจะมาจากคนในครอบครัวนะครับแนะนำให้ญาติผู้ใหญ่แนะนำให้นะครับในช่วงนี้ก็เป็นได้ นะแต่เดี๋ยวพอประมาณกลางๆเดือนเนี่ยเดี๋ยวพอ ดาวอาทิตย์เขาย้ายมาตรงนี้ก็ระวังมีความขัดแย้งกันเล็กน้อยนะแต่ก็ไม่มีปัญหานะครับศึกษาเรียนรู้กันได้ เป็นอีกช่วงหนึ่งของความรักที่อาจจะมีปัญหาระหองระแหงกันนะแต่ไม่ต้องซีเรียสนะครับไม่ต้องซีเรียสเป็นอีก อีกอะไรที่แบบสร้างสีสันนะ ลิ้นกับฟันกระทบกันเป็นธรรมดานะครับ ก็ยังถือว่าชาวกุมในเดือนนี้นะพี่ตี๋ดูแล้วก็ยังโอเคอยู่นะ แต่ก็ต้องระวังเรื่องสุขภาพนะครับระวังเกี่ยวกับ เส้นเอ็นกระดูกปวดหลังปวดเอวนะ ระวังเรื่องความเครียดนะครับหาเวลาพักผ่อนบ้างอย่าอย่าตึงจนเกินไปนะครับ เพราะยังไงอ่ะ มันก็เป็นจังหวะของเวลาที่เราอาจจะต้อง ทุ่มเทกับการงานก็ต้องแบ่งเวลาให้กับการพักผ่อนบ้างนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพรวมนะเป็นภาพรวมสำหรับชาวกุมในช่วงเดือนกรกฎาคมนะครับ ก็ ดูดวงให้สนุกนะครับแล้วก็มีสติในทุกวัน นะเราก็จะเป็นคนที่สามารถรับมือกับเหตุการณ์ทุกเหตุการณ์ได้นะทุกเหตุการณ์เดี๋ยวผ่านมาก็ผ่านไปนะครับ โอเคคลิปนี้ก็เอาประมาณนี้ก่อนนะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ